ไปที่สงขลากันก่อนนะครับเขาบอกว่าสองผัวเมียนี่คือตระเวนหลอกชาวบ้านเขานะครับเวลาเรากลับบ้านเหนื่อยๆ
อืม
สิ่งแรกที่เราอยากจะทำคืออะไร
อืม
ล้มตัวลงบน
นอน
ที่นอนแล้วเขาบอก
ที่นอน
เออ
ที่นอนดีๆนี่คือแบบดูดวิญญาณไปเลยนะได้พัก
หลับเนาะ
เหมือนเป็นใช่ไหมเหมือนเป็น
ผ่อนโอ้
เออ
สวรรค์เลยนะฮะแต่ปรากฏ
บางคน
อืม
ว่า
เขาถึงลงทุนกับที่นอนไง
ที่นอนทิพย์
ฮะ
หือ
ที่นอนทิพย์คุณผู้ชมครับมีกลุ่มผู้เสียหายมาร้องนะครับรวมตัวมาร้องเรียนทีมข่าวนะฮะเนื่องจากว่าถูกสองผัวเมียอ้างเป็นเจ้าของบริษัทผลิตที่นอน
อืม
นะครับหลอกลวงครับเอาเงินมัดจำแต่ไม่ส่งสินค้าให้ตามคำกล่าวอ้าง ตัวแทนผู้เสียหายเล่าว่าสองผัวเมียคู่นี้จะอาศัยช่วงงานเอ็กซ์โปต่างๆนะตามต่างจังหวัดนี่แหละเช่นงานเอ็กซ์โปที่สงขลาไปเปิดบูธขายที่นอนจึงมีการติดต่อซื้อที่นอนราคา 43,000 บาทโอนเงินมัดจำไปแล้ว 23,000 บาทจากวันนัดนะก็มีการนัดกันว่าจะส่งสินค้าวันไหนอย่างไรแล้วก็มีการขอระยะเวลาในการทำสินค้าก็คือผลิตที่นอน30 วันโดยอ้างว่ามีคนสนใจสั่งจำนวนมากแต่สุดท้ายไม่ได้รับที่นอนนะครับไปฟังเสียงผู้เสียหายครับ
เขานัดเราวันที่31กรกฎาคมแต่พอ30เรามาเอ๊ะตรงที่เขาไม่ได้มีการติดต่อสอบถามของพิกัด location หรือว่าอะไรใดๆหนูก็ติดต่อไป31กรกฎาคมเขาบอกว่า มีคนสั่งของเขาเยอะทีนี้เขาผลิตของไม่ทันขออีกประมาณ15วัน15วันก็จะประมาณวันที่15สิงหา15สิงหาหนูติดต่อกลับไปเขาบอกว่าติดวันแม่ ขนส่ง ติดวันหยุดแล้วก็ไปติดลูกค้าอยู่ที่จังหวัดนึงอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวติดต่อขนส่งไม่ได้เดี๋ยวจะติดต่อกลับมาทีนี้หนูบอกว่าหนูไม่โอเคแล้วเพราะว่าเขาไม่มีการแจ้งกลับหรือเขาไม่ณวันนั้นเขายังไม่ขอพิกัด location ที่จะมาส่งเลยอะค่ะ
ทีมข่าวก็ประสานความช่วยเหลือจากว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์หรือทนายชัดกลุ่มทนายใจดีนะคะทนายชัดบอกว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นการซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าโดยสินค้าไม่น่าจะมีอยู่จริงแต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในงานแสดงสินค้างานเอ็กซ์โปขนาดใหญ่มีประชาชนไปจับจ่ายซื้อของเยอะทำให้ผู้เสียหายมีจำนวนมากค่ะเบื้องต้นนะคุณผู้ชมที่สงขลาเนี่ยมีผู้เสียหาย16คนระยองพัทลุงชุมพรประจวบปทุมธานีอีก5คนค่าเสียหายเนี่ยรายละ
ฮะ
2-30,000 บาทนะคะการกระทำลักษณะนี้เข้าข่ายทำผิดต่อผู้บริโภคเป็นความผิดฉ้อโกงประชาชนสามารถดำเนินคดีได้ทันทีค่ะ
ใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ได้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ